ครับสวัสดีครับสุปูสุคนพี่น้องป้องไปครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุปูสุคนครับผมหนุ่มอุดรเบาเคทีซีครับ มาครับมาครับมาเฮ็ดงานครับ ปัญหาเราครับ ไส้ไหลครับ ไหลลงข้างล่างเบิดครับ เบิ่งเอารถครับ นี่คือปัญหาใหญ่ครับ ไส้เป็นน้ำ เอิ้นไส้ขี้เป็ดครับ เอาบ่อยู่ครับ นี่ครับแขกแหละครับ ผมต้องขึ้นมาข้างบนครับ ให้แขกอยู่ข้างล่างมันอยู่มาให้ อยู่ต่อกันมาเรื่อยๆครับ ขึ้นมาข้างบนครับต้องก่อขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้น ต้องเฮ็ดให้พื้นที่มันมีครับ ว่าสิได้เพราะว่ามันสิได้กัก ทรายขี้เป็ดซุมนี้ ปัญหาใหญ่เลยล่ะ ดินนี่ก็ทรุดลงเลยครับโอ้ย ขนาดยืนแผ่นเหล็กยังบ่อยู่ครับ เพราะดินตัวนี้ ย้ายขึ้นมาจากข้างล่าง เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันบ่แข็งครับ ทรุดแล้วครับ นี่ก็ได้ขึ้นกลับโตไปใหม่แล้ว อันตรายครับ ดินนี่มีโอกาสไหลได้ง่ายครับ ลงลงเลยเลยดิ คอยเฮ็ดครับเฮ็ดเร็วบ่ได้ ดินสิพาทรุด นี่ก็ขี้ตมเด้ครับนี่เอาขึ้นมากองไว้ซื่อๆ ตายมันแข็งมันบ่แข็งครับ ก็ต้องเอาแผ่นเหล็กมายืน ยืนบ่ได้ก็ต้องถอย ตั้งลำใหม่ ก่อทรายขึ้นมาถมใหม่ครับเอาจนอยู่ครับ ถอยสองรอบแล้ว นี่รอบที่สามกำลังสิถอยอีกนี่ครับ เริ่มทรุดโตแล้ว พอมันยืนบ่อยู่ครับ ดินดินล้มครับ อันตรายครับถอยครับ บ่ได้อย่าฝืนครับเป็นหยังมานี่บ่คุ้มครับ อีกสแกด่าอีก ดินบ่อยู่ครับดินล้ม สังเกตเบิ่งโลดครับ อันตราย ไหลลงข้างล่างนี่เหลือแต่หัวเก๋งแล้วครับ สังเกตเบิ่งโลดครับคุณ คันบ่มีแผ่นเหล็กนี่ หน้านี่ ยุบลงกับนี่ล่ะ ผมบอกให้แขกขึ้นมาแขกมันบ่กล้าขึ้นครับ แขกก็บ่กล้าขึ้นคือกันมันว่ามันย้าน เพราะดินหม้องนี้ดินมันเป็นดินหลมครับ ดินหลมดินเป็นน้ำดินแต่ก่อนนี่ขี้ตมครับว่าเพิ่นมากองให้มันอันนี้มันแข็งแน่แล้ว มันก็บ่กล้าขึ้นคือกันครับ ย้านมันว่า อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปครับ เขาบ่เฮ็ดเราก็เฮ็ด อันนี้ร่องอามครับร่องอามมันใส่บ้านใส่งานบ้านเฮานี่พอดีครับรุ่นนี้ งามเลย ร่องอามสามห้าศูนย์ครับ ดินลมหลายก็บ่เป็นท่าครับ อันตราย ต้องเซฟไว้พร้อมครับ ถ้าบ่เซฟนี่ มีโอกาสร่วงครับ วืบ ต้องก่อทรายดีกับทรายขี้เป็ดมาพร้อมกัน เฮ็ดให้มันแข็งครับ เฮ็ดให้มันบ่มีน้ำ เพราะว่ามันสิได้มาสต๊อกของไว้ข้างบนครับ ถ้าฝนตกมานี่ครับพุ่นละเดินพุ่นละ ไปเบิดครับ คันฝนตกมานี่ บ่มีเหลือครับ ไหลเบิด เด้อครับฝากให้เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมเด้อครับเข้าไปกดติดตาม ให้ผมเด้อครับหนุ่มอุดรบ่าว เค ดี ซี ครับ ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อลุงแม่ป้านำเด้อครับ เป็นกำลังใจ ให้ผมเด้อครับ ทำงานอยู่สิงคโปร์ครับ หนุ่มอุดรบ่าว เค ดี ซี ครับ ขอไปกดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับ ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆครับ เฮ็ดจั่งใดได้ ต้องเฮ็ดให้เป็นหลุมครับ เพราะว่าต้องได้กักทรายขี้เป็ดไว้นี่ให้มันแข็งครับ รอให้มันแข็งกองใหญ่มันขึ้นบ่ได้ครับ อย่างน้อยต้องเป็นอาทิตย์ครับ ไปสิขึ้นได้ ถ้าขึ้นไปนี่ครับบ่จมลงหั้นก็ทั้งคนทั้งรถล่ะครับ ขององค์ยอกข้างล่างพู้นล่ะ มีแต่น้ำครับ ต้องสต็อกไว้นี่อย่างน้อยๆหลายอาทิตย์ละกว่าสิมาต้องได้ แต่น้ำครับเบิ่งเอาโลด รถอยู่รถกับน้ำครับ นั่น เพราะอันดีกับอันบ่ดีผสมกันเรื่อยๆครับ มิกไปเรื่อยๆ โฟร์แมนมาเห็นผมบ่โฟร์แมน แขกมาเห็นมันแกงหัวเลยครับ มันย่อมย่อมหัวคนไทยครับ บ่มีผู้ใดแขกมันคุยผู้ใดเฮ็ดได้ครับ มันเฮ็ดได้มันก็บ่เฮ็ดครับ มันค้าน พี่ไทยเฮ็ดได้เฮ็ดอย่างเดียวครับ อ่า เริ่มล่มแล้วคันนั้น มื้อเช้าผมก็ไฟแตกอยู่หั่นล่ะ สุดอยู่หั่นล่ะ สุดปั๊บครับ มือเท้ายังมือเท้าลงอย่างแรงเลย วืดตึ๊บ แตกปู้โลด อ่า มีแต่น้ำครับ นี่เป็นทรายขี้เป็ดครับ ถอย บ่ได้ก็ถอยครับ นี่เฮ็ดงานคู่กันครับ ก็จับคู่ให้ ถ้าเฮ็ดงานบ่เข้าใจกันก็ไปนำกันบ่ได้ครับ ต้องจับคู่ ต้องให้เฮ็ดได้คือกันค่อยจับมาค่อยมาอยู่ได้ครับ ผู้หนึ่งอย่างหนึ่งผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่งนี่ไปนำกันบ่ได้ครับคนงาน ถ้าสิมาขัดกันนี่ เกมเลยครับงาน ต้องจับคู่ใส่กันครับ ต้องเป็นแพ็คคู่ครับ เอิ้นทำงานแพ็คคู่ครับ ข้อสามกับข้อยาว ต้อง ซอยกันครับ ดันมาเรื่อยๆครับสังเกตมั้งครับ เฮ็ดงานต้องเฮ็ดเข้าใจกันแบบนี้ครับ ถ้าเฮ็ดบ่เข้าใจกันนี่ไปนำกันบ่ได้ครับ ผู้หนึ่งก่อผู้หนึ่งบ่ดันนี่ แล้วบ่เป็นครับ เฮ็ดให้เฒ่าแก่มีกำไรครับ ถ้าเฒ่าแก่บ่มีกำไรลูกน้องก็บ่ บ่ได้เงินเดือนครับ ถ้าเฒ่าแก่มีกำไรลูกน้องก็ได้เงินเดือนดีครับ ม่วนว่าเพิ่นสิมาเอาแต่เงินเพิ่นอย่างเดียวเราต้องเฮ็ดให้เพิ่นนำ เพิ่นจั่งสิภูมิใจครับถ้าเป็นเฒ่าแก่ครับ เป็นเฒ่าแก่นี่ เฒ่าแก่มาเห็น โฟร์แมนมาเห็นเขาก็ภูมิใจครับก็สิคือกันล่ะครับกับไทเรา ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเห็นครับ เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ปล่อยเลยครับเพิ่นบ่ได้เว้ารำไรว่าเฮ็ดได้เพิ่นก็ปล่อยให้เฮ็ด ตัดสินใจเองครับลางเที่ยโฟร์แมนเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งนำเราตลอดเวลา คือกันล่ะกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่นำเราตลอดเวลา เราต้องเฮ็ด ใช้สมองเองใช้ความคิดเองครับ บ่แม่นว่าสิท่าแต่ พวกเฒ่าแก่โฟร์แมนเพิ่นมาบอก อันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับ เอาดันมา มีแต่ตมครับมีแต่กันน่ะขี้ทรายขี้เป็ดครับ เร่งครับงานเร่งครับเขาสิเอาให้แล้วก่อนวันที่ยี่สิบห้าครับ คือวันที่ยี่สิบสี่นี่ ต้องแล้วครับ โอ้ยมันก็บ่แม่นน้อยๆพันร้อยรถเนาะ หลายครับ อ่า เบิ่งเอารถครับไหลโจกๆพู้นน้ำ สังเกตเบิ่งรถครับ มันบ่ปลดล็อกครับ มันสิมาดำดำมานี่ก็ ดีแล้วรถบ่ตีลังกานี่แหละครับ อุบัติเหตุนี่เกิดได้ตลอดครับ มันสะเพร่าของมันเองครับ ความสะเพร่าครับ เสี้ยววินาทีเดียวก็เกิดอุบัติเหตุได้ครับ และคันนี้บ่ได้ปลดฮอดล็อกครับ ดำแล้ว ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดบัดนี้ ได้อยู่ท้ายกัน อ่าเห็นบ่ สังเกตเบิ่งครับ พวกนี้ เฮ็ดงานครับ ครับมันสิบ่ปลดท้ายนั่นเห็นบ่ อ่า ลงฝาท้าย ก็มันปลดฝาท้ายปั๊บนี่มันสิ อีกจักโพด มันบ่ยอมเปิดฝามันบ่ยอมปลดล็อกฝาท้ายครับ ถ้าเทกปุ๊บนี่ คือจัง ตีลังกาเลยแหละ หลายเทื่อแล้วครับ ราคานี้ยกหนังเงื่อนเพอเวอร์ครับ เดี๋ยวรถแมคโครไปก่อเอา ฝาท้ายผู้ฝาท้ายมันบ่ปลดล็อก มันนี่มันเท่ครับเท่แล้วมันเป็นไงบ้านี้ มาสต็อกแบบนี้แหละครับ ขี้ดินมันทอนมันอยู่ ทางไทยหน้ามันก็เงื้องแหละครับ ล้อหน้านี่สูงท้ายจูพื้นพุ่นแล้ว เดี๋ยวแมคโครพุ่นแล้วมันก่อไว้ อันตรายครับ เสี้ยววินาทีเดียว เจ้าเผลอคือเจ้าล่วงครับ เอาครับ ผมขอ ปิดคลิปแค่นี้เด้อครับบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับหนุ่มอุดรบ่าว เค ที ซี ครับเข้าไปกดติดตามให้ผมเด้อครับ ขอบคุณครับ